อะไรนะ
เวลแรกเราคิวมันเลยปะล่ะ
โอ้มีแล้วเพื่อน
เออ เวลแรกเอาเลยปะล่ะ อีกกี้อีกกี้อีกกี้ตันตันเอา เอามันเอามันเอามันอีกกี้อีกกี้เรียบร้อย ไปแล้วอีกกี้ไปแล้วกลับบ่อไปแล้ว
เบาเบา
เบาๆหน่อยสิค้าเฉยเลยเฮ้ยกูไม่เชื่อว่ามันเป็นผู้หญิงวะไอ้เหี้ยมันต้องตอแหลแน่เลยแบบว่าเรียกร้องความสนใจให้เราใจอ่อนเอามันอีกเอามันอีก เฮ้ยเดี๋ยวไปเอามันใหม่ โอ้โหแรงที่ไหน โตโร่ยืนค้ำตลอดเลยวะ น่ารำคาญไอ้โตโร่ เฮ้ยซิว ซิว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  ซิวซิวซิว
กลางได้กลางได้เลโป้เลโป้เลโป้กลาง
ซิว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  ซิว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  ได้อยู่อีกตัวนึงไปแล้วเรียบร้อยตาย เห็นไหมไอสัตว์กูบอกแล้วเดี๋ยวคิวเวอร์มา มาแล้วไอ้เหี้ยจะล่อหัวกูแน่นอน ซิวซิวไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะเอ้ยโอ้โดน แพนด้า แพนด้าแม่งเกรียนจัด รอโอกาสประมาณ3 วันเมื่อกี้ ไปแทงไอ้กูดิ
พูดใหม่ดิ
เออมึงไงไปแทงไอ้กู มึงเห็นฮายาปะล่ะมึงเห็นเรื่องฮายาปะล่ะ เออ กูบอกให้มึงมาแทงไอ้กูเป็นไงเพื่อนแผนนี้ work โซโล่ตายแน่นอนมึงเชื่อกูไม่รอดหรอก กูบอกแล้วให้ไปแทงไอ้กู เป็นไงแผนนี้ work อ่ะกูบอกให้มึงมาแทงไอ้กูเชื่อกูยัง ตายแล้วอีกกี้อ่ะอีกกี้ตายแล้วอีกกี้วิญญาณเดินได้แล้ว
ทำไปเล่นไป
เออกูมาช่วยแล้ว เออมึงแทงไอ้กูอ่ะแผนเดิม เฮ้ย โดน solo queue อ่ะ
มึงก็ได้เพื่อน
ได้ดิ
แบบนั้นเดี๋ยววะ
แน่นอนมันของแน่อยู่แล้ว
กูรับมันตีคนเดียวเลย
ก็แน่นอนแล้วมึงต้องแทงไอ้กูกูบอกแล้ว หรือไม่เดี๋ยวมึงไปออกทอยมามึงไปออกทอยมาแล้วมึงมาแทงซิวให้กู
จำให้เพื่อน เราต้องมี
เออไอ้เหี้ยมีเหล้าต้องออกทอยแล้วรู้เปล่า
ไปวะ
มาแทงไอ้กู
มึงไปดูแผ่นไหนมาพี่ออกซอยเนี่ย
เอ้ ย เฉพาะกิจนะ เพื่อชัยชนะไง
จัดไปเพื่อน
เออ
ว่ามึงก็ได้
ดูดิดูดิดูกูยิงดิ เนี่ยดูกูยิงดิ
อีเวียนเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเออโดนอยู่ได้เออ กำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งดูด <laughs> ผมกำลังจะยิง เดี๋ยวผมจะยิงป้อม เฮ้ยซิว
อ้าวเฮีย
เอาได้
ไอซิวอะมันรู้มาก
ใช่
ผมตายเพราะมันหลายรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยซิวไม่ด่าว่ะ เช็ดเค แต่มันไม่ได้ด่านะจริงๆมันชมมึงไม่เห็นอ่ะมันบอกหน้ามึงดิ
นะ
ขอบคุณที่ชมครับพอดีหน้าผมเหมือนณเดชน์
มันเห็นหน้ามึงหล่อไอ้เนี่ย
ผมโดนแม่งดักทุกทางเลยซิวอะ
เราทรมานมาต่อเดี๋ยวพิมพ์ตอบก่อน
มาเอาของมาเอาของ
ขอบ
เอาจริงเราเอาก่อนก็ได้นะกูว่าเอาสามทางก่อนว่าทรมานมันก็ได้นะกูว่า
ขอบคุณที่ชมครับ หน้าผม เหมือนณเดชน์เรียบร้อยกูพิมพ์เสร็จแล้วไปต่อ เฮ้ยรู้จริงว่ะ ของจริงของจริงรู้ดีจัด
บอกแล้ว
แต่มันตาย
รู้ดีเกิน มึงรู้ดีเกิน
เออรู้ดีจริงรู้ดีจริง
มันแบบถูกที่ถูกเวลาตลอดอะ
แต่หมดเหมือนเดิมเลยมึงอ่ะ
เออเอ้ยกำลังจะไปเอามันนะเอ้ยขออีกนัดเดียวเองขออีกนัดเดียวขอยิงป้อมอีกนัดเดียวได้ปะล่ะขอเถอะขอ ขอ ขอถือว่าขอ เพราะมันโดนแน่สามทางอ่ะมันโดนแน่บอกเลย มันโดนแน่ๆ พี่ชอบเล่นตัวไหนมากที่สุดครับพี่ชอบเล่นดีแลกครับผมดีแลก
ไอซิวมันมีตาทิพย์
ดีแหลกสายโยนครับดีแหลกสายโยน
เดี๋ยวดีแลกจริงจังนะเว้ยคาฟินี่เนี่ยเล่นขำๆรู้เปล่า
บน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 
มังกรมาแล้วได้เวลาโซโล่ป้อมแล้ว
ตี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 
เรียบร้อยลาก่อนลาก่อน
เออ อย่ารู้เยอะมึงอ่ะอย่ารู้เยอะไอ้สัตว์
เอ้าตายว่ะ
ได้ตายแล้วไอ้เจ้า
ตายว่ะตายว่ะ
กูต้องหลังตายเกิดอีก
ใช่ใช่เราต้องถอยเราต้องถอยเราปล่อยมันการป้อม การป้อมไปนะ โทษฐาน
รู้มาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ก็คือมันจะฮามากเลยถ้าเราแพ้อะ เข้าใจปะ แต่เราคงไม่แพ้หรอก เออเราคงไม่แพ้หรอก เอาแทงแตกแล้วใครจะกันนะครับ ใครจะกันให้พวกคุณ ซิวเอาปะล่ะผมมีทอยอะเข้ามาปะล่ะ
กูถอยกูยืนหน่อยจังหวะนี้
เอามาปะล่ะเอาปะล่ะซิวเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ก็มาดิครับ
กูยืนไม่กลับมา
ก็มาดิครับ
กูยืนให้
เลือดกูยังไม่ลดเลย <laughs> ก็มาดิครับรู้เยอะครับรู้เยอะเหรอรู้เยอะเหรอ รู้เยอะเหรอซิว ซิวแล้วไงอะซิวแล้วไง แล้วไง แล้วยังไงอะแล้วยังไงอะซิวแล้วยังไง
ปล่อยเลยคลิปเข้าสามทางยังไงก็แตก
หายาแล้วยังไงอะหายาแล้วยังไงอะ
ยังไงก็แตก
หายาแล้วยังไงว้าวกลับบ้านเลยอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทรมาน
ดู มันกันบ้านดูมันกันบ้าน
ทรมานด้วยการยิงเล่นอุ้ยอุ้ยโดนทรมานโดนทรมานอุ้ยอุ้ยโดนทรมาน
ยืนดูได้
โดนทรมานอะโดนทรมานเจ็บปวด
ยืนดู
อะไรอะอะไรโอ้ยแตก
หัวร้อนเลย
ดูมันกันบ้านดูมันกันบ้าน
หัวร้อนว่ะ
กันบ้านไปนะกันบ้านไปนะ กันบ้านไปนะ คลิปเดอะฮักด้วย โอ้คลิปเป็นเดอะฮักด้วย เฮ้ยยังไปทรมานเขาอีก มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ เขาแค่รู้ดีต้นเกมเองนะ ว่าไงซิว อย่าลืมดิซิว ผมมีทอย ว่าไงซิวว่าไงว่าไงครับว่าไงว่าไงครับว่าไงครับ วับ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  ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหเกินไปว่ะกู ถ้าเป็นฝั่งโน้นกูร้องไห้แล้วอีก
เราต้องทำกับเขาขนาดนั้นเลยเหรอเขาผิดอะไรอ่ะ
มันดาร์คคองไง
อ๋อมันมารัดเรา
แม่งแม่งเล่นไม่ได้เลยโดนมันดัก
อ๋อ
คองเป็นเหตุสังเกตได้ครับเกมเนี้ย
มันรู้เยอะจริงซิวอ่ะมันรู้เยอะ
เออเออมันรู้เยอะจริงมันรู้เยอะจริง ไอ้เหี้ยมันรู้ว่าอยู่ไหนกันอะ
โซโล่เล่นอีกตัวหนึ่งนะส้ม
เฮ้ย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 ดูนี่ดิดูนี่ดิ เฮ้ยอิกกี้อ่ะดูหน้าอิกกี้ดิ ชี
สวยไหม
เฮ้ย
แจ่มว่ะแจ่มว่ะ
ควายมึงไปเล่นมึงไปทำร้ายเขา
ขอโทษครับผมขอโทษ เดี๋ยวผม add เพื่อนเป็นการตอบแทน นะกด add เพื่อนเลย เดี๋ยววันหลังมาเล่นด้วยกัน ผมขอโทษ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 จริงจากใจจริงผมขอโทษ
ไปละ ไปแล้วทุกคนนอนแล้ว
เจอกัน
ไปแล้วครับเจอกันเจอกัน
เจมส์ ขอบคุณมากที่มาเล่นด้วยกันครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็คือถ้าแคปไปลงนี่เพื่อนแม่งจะหาว่า ไอ้เหี้ยมึงเจอกับบอทหรือเปล่าเงี้ย เกินไป <laughs> คิวกันหนักไปอ่ะ